Nemo Shop บริการสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆใน Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนแมลงปอก็มีนะ หรือจะเป็นกล่องสุ่มสุดคุ้มที่มีให้เลือกมากมาย หรือจะเป็น map อื่นๆก็มีให้เลือกเช่นกัน สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเฮ้ยทุกคนดูดิ อะไรมาวะเนี่ย สถานะแซนดี้ หุย มันเข้ามาแล้วเหรอ อุ้ยผมว่ามาแน่เลยฟอสซิลเนี่ยอาทิตย์นี้ที่ผมสปอยอัปเดตไป ใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็อย่าลืมไปดูนะครับเออนี่คือแบบผมกำลังจะคลิปพอดีนะฮะแล้วก็เปิดมานี่ มีสถานะแซนดี้มาพอดีนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันอัปเดตเข้ามาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะเพราะผมก็เพิ่งเข้าเกมมาเหมือนกันนะ โอเค ทุกคนก็พูดถึงนะครับ ผมจะมานะฮะ พูดถึงเรื่องอัปเดตที่อัปเดตเข้ามาเมื่อวาน นะครับ เมื่อวานตอนห้าทุ่มไหมเอ้ยไม่ใช่ สี่สิบเอ็ดโมงป่ะ เอ เอ็ม เออใช่ปะวะหรือห้าทุ่มเออประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นอัปเดตนะฮะเฉลิมฉลองนะครับวันที่สี่กรกฎาคมนะครับผมช็อปเมล็ดธีม วันประกาศอิสรภาพสัตว์เลี้ยงนะครับผมรักชาติอุปกรณ์และเครื่องสำอางต่างๆอ๋อทุกคนแล้วเขาบอกนะครับว่า จะมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เท่านั้นนะครับใครที่แบบว่ายังไม่ได้แบบเข้ามาซื้อก็อย่าลืมเข้ามานะครับอาจจะมีแค่วันเดียวนะเออยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้น่าจะยังไม่ครบผมเข้ามาซื้อทันเนาะทุกคนก็อย่าลืมนะเข้ามาซื้อด้วยนะครับ ก็จะมี ผลใหม่นะที่เข้ามานะครับเออต้นไม้ใหม่สองต้นนะครับ เป็น Lightberry Lily นะครับแล้วก็ Firework Flower อ่าดอกไม้ไฟนั่นเองใช่ไหม แล้วก็มีพลุจุดเล่นแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับคือผมก็ได้ซื้อมาหมดแล้วทุกคนแต่ก็เจ้านี่นะครับก็ไม่รู้ว่ามันทำความสามารถอะไรเหมือนกันนะเออคือกูก็อ่านไม่ออก <laughs> นะแต่ว่าซื้อมาแล้วนะครับทุกคนเออ มาเดี๋ยวเราก็มาลองนะครับทำสูตรนะครับทุกคนต้นใหญ่กันนะฮะเดี๋ยวผมจะปลูกเลยแล้วกัน อืมผมลองปลูกเลยผมทำต้นใหญ่เลยเดี๋ยวเราต้องวางไอ้พวกนี้ก่อนนะก็คือสปริงเกอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาวางสปริงเกอร์ก่อนทุกคน สปริงเกอร์อยู่ไหนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราวางสปริงเกอร์กันก่อนเลยนะเอ้ยมึงอย่ามาบังดิโอ้ยเนาะ นะครับโอเควางไปเลย ปึ๊บ หนึ่งหนึ่งนะครับก็นี่แล้วก็นี่นะครับแล้วก็ master sprinkler นะครับแล้วก็ advanced sprinkler โอเควางไปทุกคนเอาเมล็ดวางเลยนะฮะ โอเคเอาเมล็ดวางเลยนี่นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนะครับอันนี้ด้วยวางวางนะครับ วางวางโอเค อันนี้น่าจะวางไม่หมดนะครับเออ น่าจะวางไม่หมดพื้นที่ไม่พอนะครับทุกคนก็น่าจะวางได้ประมาณนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกเกมกันไปนะทุกคนหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ต้นมันจะใหญ่ไหมอ่าโอเคไปเดี๋ยวเรามาเจออีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าครับทุกคน
Two thousand years later.
โอเคมาทุกคนครับก็น่าจะชบครบชุดชบครบชั่วโมงแล้วเรามาดูกันนะครับว่าผลหรือต้นเราเนี่ยจะใหญ่แค่ไหนโอ้ยพูดถึงผมตื่นเต้นนะที่จะเดินเข้าไปนะครับ อ๋อตื่นเต้นไปพร้อมยังทุกคนเอาเลยไหมไป let's go มาดูซิ ใหญ่แค่ไหนเออจะ จริงไหมเนี่ย กูปล่อยไปชั่วโมง ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห หรือมันแก้แบบว่าออกไปแล้วมันโตวะคนดูผมมานั่งรดน้ำอีกโอ้ยตายแล้ว โอ้ยนอมันช่วยหรือเปล่านี่ โอเคผมต้องนั่งรดน้ำใช่ไหม บอกผมทีผมก็หวังแบบโอ้ยเย็ดเคจะแบบต้นใหญ่อลังการงานสร้างเข้ามาปุ๊บปั๊บไม่ครับไอ้เหี้ยเล็กเหมือนเดิม <laughs> อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันมันเป็นอย่างนี้อ่ะผมผมงง เฮ้ยผมงงว่ะคนดูเอ้ามันคืออะไรครับมันไม่ได้แล้วเหรอเอ้ยแต่พอเข้ามามันก็โตไวนะผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วครับเฮ้ย ช่วยผมงง <laughs> งงตืบเลยกู โอ้ยเอ้ยแต่ไฟว่ามันเหมือนต้นไผ่เลยอ่ะ มันเหมือนต้นไผ่เลยครับ เออ เหมือนต้นไผ่นะนี่ โอ้โหโอ้โหแต่ต้น <laughs> ต้นมันแปลกๆกูเพิ่งเคยเจอต้นที่มันมีจรวดติดนี่บนโลกใบนี้มันมีไหมนี่เครดน้ำไปครับ เคเดี๋ยวผมขอรดน้ำก่อนนะทุกคนโอเค รดน้ำเรื่อยๆอุ้ยลองออกมาดูที่สวยไหมอุ้ยเฮ้ยมันมันก็สวยนะเว้ยคนดูมันก็สวยนะผมว่ามันมันก็สวยดีนะ มันดูแบบ เป็นเป็นแบบว่าอีเวนต์ยังไงดีเรียกยังไงดีมันเหมือนตอนนี้สวนกูมันมันเหมือนไม่ใช่สวนต้นไม้มันเหมือนสวนอะไรก็ไม่รู้อะที่แบบเป็นธีมแบบเลี้ยงฉลองอะคนดูเออนี่นะครับเสร็จแล้วแล้วผมเก็บไม่ได้เพราะกระเป๋าผมเต็มแต่เรามาลองเช็คราคากันทุกคนว่าราคามันจะแรงไหมมันเหมือนมันมีอ่าอุปกรณ์ที่ไปเช็คใช่ไหมนี่นะแว่นขยายเช็คปั๊บ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันครับโอ้โห เฮ้ยอันนี้ผลใหญ่ ครับอันนี้หนึ่งแสนสามหมื่นหกแล้วถ้าเนี่ยปึ๊บ หกแสนเก้านี่ยังไม่ติดสถานะอะไรนะทุกคน หกแสนเก้าอุ้ยอย่าเคเอาเรื่องนะแล้วถ้ามันใหญ่กว่านี้ปั้นให้ผลใหญ่แล้วไปขายอ่ะ อุ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นคนดูทำเป็นเล่นนะครับเออถ้าแบบให้ติดสถานะหน่อยนี่ เอาเรื่องเลยอันนี้สี่แสนอุ้ยเอาเรื่องว่ะ ราคานี้ผมว่าผมว่าได้เล่นอ่ะคนดูราคาแบบได้เล่นอยู่นะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยยังเอานะครับ ถ้าแบบติดสถานะนะทุกคนไม่ว่าจะสถานะช็อคหรืออะไรผมว่ามันน่าจะสวยน่าดูเลยนะแบบเรืองแสงหรืออย่างเงี้ยแล้วต้นจรวดนี่ก็เหมือนกันนี่ครับ เออต้องเดี๋ยวคืนนี้ผมเนี่ยจะ เอ เอฟ เค แล้วปล่อยให้มันติดสถานะแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกวันหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวผมมาอัดคลิปให้แยกเนาะโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเควันนี้ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม